นักเป็นแฟนของฉัน
นาเพิ่มเพิ่มผม
เป็นเป็นกอฟึงพึ่ง
ฉัน
no เป็น
แน็กเป็นแฟนของฉัน
นักเป็นแฟนของฉันนักเป็นแฟนของฉัน
เอ็นดูกาวีสอนงานขุยอันไว้แบบนี้ ทำแน็กชาลีโผล่กลางไลฟ์ขอฟังชัดๆอีกที เอฟ ซี แห่แซวในความ เอ็ม วี พี สนั่น เรียกว่าเป็น TikToker หนุ่มหล่อชาวไต้หวันนะคะ ที่มีคนไทยเนี่ยติดตามมากเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มกาวีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เป็นหนุ่มอารมณ์ดี คอยสร้างสีสันให้กับเพื่อนๆในวงการ พี เค ก่อนหน้านี้นะคะ กาวีเนี่ยก็มาสอนไทยให้กับชาลี เรียกขุยอันว่าภรรยา แล้ววันนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมาอัปเดตกันค่ะว่าหนุ่มกาวีเนี่ยจะมาชงเข้มๆแซวเพื่อนในวงการ พี เค อย่างขุยอันและชาลี เรื่องอะไรให้แฟนด้อมเนี่ยได้ยิ้มตาม เราไปชมกันค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเห็นว่าท่านฮูหยินของเราเนี่ยดูจะมีความสุขเป็นพิเศษ ตั้งแต่ได้เจอร่างทองของท่านแม่ทัพนะคะ ต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างออกมาขิงแล้วก็ขยันหยอดผ่าน ซี ซี ที วี ทำเอาแฟนด้อมนะคะฟินแบบไม่ต้องพักอีกแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็เพิ่งออกมายึดทัพด้วยการโชว์หน้าสดทักทายแฟนด้อม งานนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ขึ้นแท่นเป็น new boss แม่ทัพคนใหม่ หลังจากที่โชว์หน้าสดด้วยการล้างหน้าทำเอาคนดูหลักหมื่นนะคะโดนตกยกให้เป็นแม่ทัพคนใหม่ไปเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ หก ตุลาคม ขุยอันเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ พี เค กับกาวี TikToker ชาวไต้หวันนะคะ งานนี้เนี่ยบอกเลยว่ากาวีชงเข้มมากค่ะ ซึ่งช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะ กาวีเนี่ยก็ได้มาสอนภาษาไทยให้กับฮูหยินขุยอันของเราบอกเลยนะคะ ว่าแต่ละคำเนี่ยเหล่าซือวางงานได้ดีมากค่ะ เริ่มกับคำแรกนะคะคำว่าเพื่อนชาย ต่อด้วยคำว่าแน็กเป็นแฟนของฉันแหมแหมแหมคำนี้เนี่ยทำเอาฮูหยินนะคะ มีสะดุดแกล้งพูดไม่ถูกเสียงเพี้ยนไปเลยค่ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาเหล่าซือเนี่ยขึ้นเสียงทันทีหลังรู้ว่านักเรียนแกล้งอ่านไม่ถูกค่ะ งานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะเอ็นดูใครระหว่างเหล่าซือกับนักเรียน แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ กาวี่วางงานฮูหยินมาดี คะแนนเต็มสิบไม่มีหักค่ะ
Again เพื่อนชาย
ผมชาย
นักเป็นแฟนของฉัน
นาเพิ่มเพิ่มผม
เป็นเป็นกอฟึงพึ่ง
ฉัน
no เป็น
แน็กเป็นแฟนของฉัน
นักเป็นแฟนของฉันนักเป็นแฟนของฉันก็
นาเพิ่มนาเพิ่มเพิ่มผมฉัน
Again.
Neck.
โอเค
นักนักเป็นแฟนของฉัน
นาเป็นเป็นของฉัน
ขุยอัน you ใจเย็นๆ你先
โอเคใจเย็น
你冷静，你仔细听，你仔细听。
ๆโอเค
คือแฟนของฉัน
เพิ่มเพิ่มของฉัน
No. Again.
แน็กเป็นแฟนของฉัน
นักเป็นแฟนของฉัน
นาเป็นเป็นของฉัน
นักเป็น
นักนัก
นักนัก
นัก neck
Yeah, นัก
neck
เป็นแฟน
เป็นเป็นเป็น
เป็นแฟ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 น
แฟนแฟนแฟนนาแฟนแฟนผมฉันนักแฟนแฟนผมฉันโอ้ good เก่งมากมาก
หนักหนักเป็น
แฟนเก่งมากมาก
หนักเป็นแฟนหนักเป็นแฟน
นาเป็นนาเป็นเป็น
หนักเป็นแฟนหนักเป็นแฟนหนักเป็นแฟน is difficult หนักเป็นแฟนของฉัน
โอเคโอเคนาเป็นแฟนนาเป็นแฟน
ของฉันของฉัน
ของชาของชา
ของฉัน等一下。
แน็กเป็นแฟนของฉัน
นาเป็นแฟนของฉัน
Again, they wait. You
แน็กเป็นแฟนของฉัน
นายเป็นแฟนของฉัน
นาเป็นแฟนของฉัน
Okay. Wait, uh, no, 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 not perfect. You เป็นฉัน
ทำไม
แฟนฉันหล่อมาก
แฟนฉันหลอกมา
สมฉันหล่อมาก
Yeah. Okay. Kuyan, thank you so much, Kuyan.
แฟนจริงๆ good right จริงๆเก่งมากมากแฟนเก่งมากมาก
Huh? And uh, I, I like Mama.
Thailand student เก่งมากมาก
Thailand, Thailand language เก่งมากอะ
อืมเก่งมาก
Yeah, วันนี้เก่งมากมาก yeah.
Yeah เก่งมาก
Thank you, ขุยอัน Little Crown Family. Thank you, thank you, P Job. Bye bye. See you tomorrow. Bye bye.
งานนี้นะคะก็ทำเอาเหล่าชาวด้อมนะคะ ต่างเข้ามาแซวในความ เอ็ม วี พี ของเหล่าซือกาวีมากมายนะคะ อาทิเช่นขำมากทั้งครูทั้งนักเรียน ครูสู้ชีวิต นักเรียนคะคุณครูพูดไม่ชัดค่ะ พอกันทั้งคู่ น้องแกล้งจนครูเหนื่อย ต้นฉบับชัดเกิน นักเรียนงงขำตกเก้าอี้ ใครวางงานใครกันแน่ เอ็นดูคุณครู เสียงน่ารัก น่ารักเสียงที่เท่าไหร่ครับแม่ทัพขำกาวีโดนขุยอันแกล้งกาบครูสอนนักเรียนคอจะแตก และด้านพลทหารชาลีนะคะ หลังจากที่ได้ส่องดูคุณครูกาวีวางงานให้กับบอสแม่ทัพคนใหม่แล้วพลทหารของเรานะคะก็รีบเข้ามารายงานตัวด้วยการเช็คงานด้วยการโผล่คอมเมนต์ว่า ไหนพูดอะไรนะแหมแหมแหมพลทหารเนี่ยรีบเข้ามาเช็คงานแบบนี้ คงอยากจะได้ยินบิ๊กบอสพูดคำว่าแน็กเป็นแฟนของฉัน ใช่ไหมล่ะคะบอส number two หลังจากที่ฮูหยินนะคะ เห็นพลทหารเข้ามารายงานตัวถึงกับแพ้ทางเก็บทรงไม่อยู่ทบทวนบทเรียน แต่ว่างานนี้นะคะ เปลี่ยนจากเสียงสองไปเป็นเสียงแปดเขินจนเก็บทรงไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ
ฉลาด <laughs> Speak what? Speak. อืม No. Speak you 呃不，no no no. Speak me 随妈妈。嗯。Speak 奎安随妈妈ฉลาด哒哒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 。Speak me ฉลาดฉลาดฉลาด啦啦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 啦。I not speak Nick Nick pen. No. No. Here line in. You understand? Mm，I'm not understand. ไม่เข้าใจ ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่รู้อ่ะ I only speak 奎安ฉลาด奎安ฉลาด奎安随妈妈给妈妈ฉลาด嗯。
งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวด้อมเนี่ยตุยกลายเป็นอากาศต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะอาทิเช่น ฉันรักเธอนะที่ได้ยิน ได้ยินเหมือนกันไหมแน็กชาลี จบกันแม่ทัพขุยอันแพ้ทางซะแล้ว ฉันรักเธอเท่ากับฉันรักเธอ เปลี่ยนเสียงได้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ไม่ใช่เสียงสองเสียงแปดเลยเขินหนักมาก ตื่นเช้ามาได้ยิ้มอีกแล้วเขาหยอดกันแต่ฉันเขิน เสียงแบบนี้คือคนเขิน ยิ้มทำไม ผมนะยิ้มตามทำไม น่ารักอ่ะ งานนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเหล่าซือกาวีนะคะ ที่วางงานได้ดีทำให้แฟนดอมนะคะ ตุยไปตามๆกัน มีความสุขกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ